สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มีเคส ไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะก็ เป็นรถ Honda Click นะฮะ Click ร้อย ร้อยสิบ i นะฮะรุ่นแรกมั้ง อาการก็คือ เกจน้ำมันไม่ เติมเกจน้ำมันลดน้ำมันลดหมดแล้วเกจมันไม่ลดนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยน ลูกลอยกันนะลูกลอยมันมีขายแยกนะฮะแต่มันมีเหมือนจะมีของแท้นะลูกลอยแต่ปั๊มเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นปั๊ม เป็นปั๊มแบบ ธรรมดาปั๊มยี่ห้ออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ มันจะมีอยู่รุ่นเดียวนะปั๊มเกรด เอ นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะฮะว่าเราควรจะเปลี่ยนตัวไหนนะฮะครับผมเนี่ยผมกำลังแกะนะฮะ มันน่าจะเป็นเป็นหายอาการของมันนะโอ้ ก็เนี่ยต้องแกะตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมขอถอดมาก่อนนะ ไอ้พวกนี้พวกสายพวกนี้นะ เดี๋ยวค่อยๆงัดออกมากัน โอเคครับ ก็ออกมาแล้วนะดูเหมือนว่ากองมันจะสกปรก พอสมควรนะฮะ แต่เราประเด็นคือไม่ได้เปลี่ยนกองเราจะเปลี่ยน ไอ้ตัวลูกลอยนะ อันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่มันจะขาวๆหน่อย ไอ้แผงวงจรข้างหลังมันเห็นไหม น่าจะมีปัญหานะ เดี๋ยวต้องแกะต้องแกะแผงมาดูก่อน จำสายไฟด้วยนะ <laughs> ถอดออกมาเสียบเสียบไปเรื่อยไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆนะสายไฟ นี่เข้ามอเตอร์สองเส้นนะแล้วก็ไปที่ลูกลอยสองเส้น โอ้ ก่อนจะใส่ก็เทสกันอีกรอบนึงนะฮะ เปิดสวิตช์นะเปิดสวิตช์แล้วก็มาโยกตัวนี้ขึ้นดูนะ ก็ขึ้นปกตินะ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยลงสักนิดนึงนะเดี๋ยว ให้มันขึ้นให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยว น่าจะสุดแล้วมั้ง นี่ประมาณลงมาแล้วครึ่งถัง โอเค น่าจะได้แล้วนะ แล้วก็ประกอบกันเลย เดี๋ยวก็เอาใส่ลงไป ทำความสะอาดโอลิงให้เรียบร้อยนะ ก็เป็นไงบ้างฮะ การเปลี่ยนลูกลอยนะครับผม ก็ง่ายๆนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ยอดซับมันน้อยๆนะ <laughs> ช่วงนี้ครับผม ครับยังไงแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย